สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูครับ ชุด power รถยนต์นะครับ เอามาขับ ชุดเครื่องเสียงกลางแจ้งครับหรือว่าตู้กลางแจ้งครับผม ตอนนี้ก็มี FC เข้ามาให้ความสนใจหลายท่านครับ ยังไงผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผมที่ให้การรับชมคลิปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ผมก็จะพา มาดูชุดนี้ชุดเดิมครับ แต่ว่าคือผม คลิปก่อนนี้ผม มีตู้เสียงกลางอยู่ 2 ใบเนาะตอนนี้ผมเพิ่มเป็น 4 ใบครับผม แต่ว่า power amp ที่ขับเบสก็เป็นตัวเดิมครับผม เป็น power รถยนต์ class D ครับ class D ตัวนี้1,500 วัตต์ครับผม แต่ว่าเสียงกลางผมตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเอาเป็น power กลางแจ้งนะครับใส่เป็นเสียงกลางครับผม แต่ว่าตัวที่ขับเบสก็ยังเป็น power ตัวนี้เหมือนเดิมครับผม เป็น class D 1,500 วัตต์ครับ ตัวนี้มี FC ถามมาว่าได้แปลงอะไรไหมผมไม่ได้แปลงอะไรนะครับ ไม่ได้โมอะไรเพิ่มครับผม เป็นชุด power เดิมๆครับ ปีก็เป็นปีเดิมๆครับผมไม่ได้โมอะไรมากมายครับ switching ก็อยู่ข้างในครับผมก็มีโวลต์มิเตอร์ครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดครับผม ข้างหลังผมพาไปชมอีกรอบก็ได้ครับ ข้างหลังตอนนี้คือผมต่อไว้แค่ ชุดของเสียงเบียดนะครับ เสียงกลางชุดบนผมไม่ได้ต่อครับ เสียงกลางผมเอามาเข้ากับตัว power กลางแจ้งตัวนี้ครับผม เพราะว่า power ของรถยนต์มันเป็น ตัวเล็กครับผมมันขับไม่ไหวครับ พาไปดูตู้ครับผม คลิปที่แล้วผมมีตู้เสียงกลางอยู่แค่2ใบเนาะตอนนี้ผมเพิ่มเป็น4ใบครับผม ก็คือผมต่อ อนุกรมครับอนุกรมดอกครับผม ต่ออนุกรมดอกให้มันเป็น8โอห์มนะเพราะว่าผมเอา power กลางแจ้งขับครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม นี่เสียงกลางมาครับเสียงกลางมาก็มาแยกออกครับผม ตู้เบสก็เหมือนเดิมครับยังเป็นสเปคคลิปที่แล้วครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงดูครับผม ตู้เบสเป็น BV นะครับ BV 15 นิ้วนะครับ เป็นดอกโครงปั๊มธรรมดาครับผมไม่ได้โครงหล่อนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับผม เสียงผมว่ามันก็โอเคครับผม มันเราไม่ได้ใช้งบประมาณที่สูงด้วยครับ เสียงก็พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้ฟังดูครับผม เสียงก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับ ก็เอามาแบ่งปันเป็นแนวทางครับเหมือนเดิมครับผม สนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้ครับผม ก็ดูอาจารย์หลายท่านเขาทำนี่แหละผมก็เลยลองมาทำดูครับผม เสียงกลางเป็นดอก8 นิ้วนะครับ ผมเอามาอนุกรมกันครับผม เป็นดอก8 นิ้วรถยนต์ครับ เป็นดอก4 โอห์ม ชุดปีก็จะเป็น แยกอิสระครับเสียงเบส เบสกลางอิสระครับผม ปีก็เดิมๆครับไม่ได้โมครับผม ในเบส ก็รบกวนใส่หูฟังนะครับผม เสียงผมว่ามันก็โอเคอยู่ครับ การต่อก็อย่างนี้ครับ เป็นของเสียงเบสครับ เสียงกลางเป็นของชุดนี้ครับผม ก็ไม่ได้ผ่านคอร์สนะครับเป็นปีรถยนต์เลยวันนี้เป็นปลั๊กไฟเฉยๆครับปลั๊กไฟ กับ power มี mix ตัวหนึ่ง ครับ ใช้แค่นี้ครับผม power เสียงกลางแล้วก็ power bass แล้วก็ ปี มันมี switching สำหรับแปลงไฟมาให้ power bass ตัวนี้ใช้ไฟบ้านครับผม โอ้ยครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมยังไงที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ